สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร 082-189-1220 นะครับ ID ไลน์ก็ 082-189-1220 เช่นกันนะครับ ทางร้านเรามีการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะ ไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับผม มารับชมรายการที่1กันเลยนะครับ รายการที่1เป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน 2473 เป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะกะไหลทอง สวยๆเดิมๆกันเลยนะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน มีรอยจานซ้ายขวานะพี่ สวยๆเดิมๆเลย สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ นี่มีรอยจานด้านหลังด้วย ขอบตัดคมๆกันเลย หลวงปู่ไข่ ก่อ500 บาทพี่500 บาทต่อมาหลวงปู่ฉุย หลวงปู่ฉุยวัดคงคาราม2465หลวงปู่ฉุยวัดคงคาราม2465ไอโมมีไส้นะหูเชื่อมห่วงเชื่อม เก่าๆสวยๆพี่ ก็อะไรทองสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลย ขอบกระบอก นี่อันนี้โมมีไส้นะพี่นะ สวยๆกันเลยพี่นี่ เก่าๆสวยๆกันเลยนะครับ หลวงพ่อฉุยคงคารามนะผมขอ500 บาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญ นาคปก เหรียญนาคปกหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่นะฮะ เรียกยกครบ8 รอบ นี่ฮะ เก่าๆสวยๆเลยนะลมดำ นาคปกหลวงพ่อทิม ที่ระลึกนี่ฮะต่อโค้ดที่ เก่าสวยๆกันเลยนะพี่นะนี่นะ จมูกโด่งๆเลยนะพี่ดูยันนะให้ดูพญานาคนะชัดๆสวยๆชัดๆนะ เป็นหูในตัวนะพี่นะ หลวงปู่ทิม เก่าๆสวยๆกันเลยพี่ นี่วัดละหารไร่ระยอง ขอบตัดคมๆกันเลยนะพี่นะ ขอบตัดคมๆกันเลย ต่อโค้ดสวยๆกันเลยพี่ ต่อโค้ดสวยๆผมก็500 บาทพี่500 บาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวงปู่เผือก นะหลวงปู่เผือก วัดทองนพคุณ2463หลวงเผือกขี้หมู กระไหลทอง นะฮะ หลวงปู่เผือกขี้หมู อายุครบรอบ83 ปี หลวงปู่เผือก ขี้หมู กระไหลทองสวยๆพี่ เก่าๆเดิมๆเลย2463พศดูที่ระลึกคือยันนะพี่นะยันสวยๆเลยพี่ เก่าๆเดิมๆเลยเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะ สวยๆเดิมๆเลยนะ หลวงปู่เผือกขี้หมูน้ำขอ500 บาทพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญ หลวงปู่แพ้วปาวโลหลวงปู่แพ้วปาวโลเหรียญใบขี้เหล็กฮะเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสน สวยเลยพี่ สวยเดิมๆเลยต่อโค้ดเนี่ยนะพี่นะต่อโค้ดพอพึ่ง ขอบตัดคมๆ257นะฮะสวยๆเก่าๆกันเลยนะพี่นะ <coughs> เหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสนนะพี่นะ2547สวยๆเดิมๆเลยนี่ ขอ500 บาทพี่500 บาท ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพและหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482หนังสือตรงดอกแก่นโค้ง เก่าสวยๆกันเลยนะพี่นะนี่ เนื้อทองแดงขอบกระบอก กัน5หนังสือตรงดอกแก่นโค้งหูเชื่อม2482เก่าๆสวยๆ เดิมๆกันเลยนะพี่นะ นี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ผมขอ500 บาทพี่500 บาท ต่อมาเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะเหรียญ8รอบหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี17เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะเป็นเหรียญที่นั่งคุกเข่านะพี่นะ ปี17เก่าๆสวยๆเลยเหรียญ8รอบ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ สวยๆเลยนะ ขอบตัดคมๆกันเลยพี่ขอบตัดคมๆกันเลยดูยันด้านหลังนะ เลข7อุชัดตุสวยๆเลยพี่ดูหูในตัวสวยๆ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะดูยันนะ สวยๆเดิมๆเลยพี่นี่ฮะ สวยๆเดิมๆเลยนะผมขอ500 บาทพี่ ต่อมาเป็นหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อแช่มวัดนายางรุ่นแรก2473นะพี่นะ เนื้อทองแดงหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่ดู หลวงพ่อแช่มวัดนายางนะฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนะนี่2473เป็นเหรียญคล้ายของพ่อฉุยนะพี่นะขอบตัดคมๆเลยนะพี่นะ ขอบตัดคมๆดูยันด้านหลังนะยัน สวยๆเลยพี่ สวยๆเนื้อทองแดงหูเชื่อมห่วงเชื่อม ขอบตัดคมๆแล้วนะหลวงพ่อแช่มวัดนายางผมขอ500 บาทพี่500 บาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่น2อะ ทองแดงลมดำปี03นะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยดิทองแดงลมดำ อันนี้เป็นรุ่น2พี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยดูพี่อายุ82 ปี สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่ ด้านหลังจะมีเส้นขนแมวนะฮะด้านหลังจะมีเส้นขนแมววิ่งเห็นไหมพี่นี่ชัดไหมนี่เห็นไหม สวยๆเลยนะเส้นขนแมวคมๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ดู นี่ฮะขอบตัดคมๆกันเลยนะพี่นะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะผมขอ500 บาทพอพี่500 บาทเห็นไหมเห็นเส้นขนแมวไหมพี่ชัดเลยนะพี่นะ500 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตินะ2469เนื้อทองแดงนะพี่นะพิมพ์เสี้ยนตอง ผิวจะเข้าคุกคละคละหน่อยนะพี่นะเนี่ยนะเป็นเม็ดบด สวยๆเลยแล้วพิมพ์เสี้ยนตองจะไม่เรียบไม่ตึงนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยเนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ สวยๆเดิมๆพิมพ์เสี้ยนตองเต็มเหรียญเลยนะพี่นะในเสี้ยนตองวิ่งเต็มเหรียญเลยพี่ เราเก่าสวยๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้ เนื้อสวยๆเลยนะพี่ดูชัดๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าสวยๆเดิมๆเลยนะหลวงพ่อกันวัดพระญาติขอ500 บาททำมาเป็นเหรียญตลกหลวงปู่บุญมี เหรียญตลกหลวงปู่บุญมีนะฮะ ปี20นะพี่นะนี่เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆเลย ดูเส้นหน้าผากดูตานะพี่นะคมชัดเลยนะนี่ดูหู สวยๆดูตัวหนังสือนะเป็นรอย ขย นี่เป็นรอย สวยๆเลยนะพี่นะนี่หลวงปู่บุญมีเก่าๆสวยๆ เนื้อทองแดงขอบตัด คมๆกันเลยนะ ตัดเก่าๆกันเลยนะนี่ หลวงปู่บุญมีวัดเขาสมอคอยปี20เนื้อทองแดงหูในตัว เก่าๆสวยๆเหรียญตลกหลวงปู่บุญมี เนี่ยเนื้อทองแดงเลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆแล้วขอ500 บาทพี่500 บาทต่อมาเป็นหลวงพ่อเสือ หลวงพ่อเสือวัดสามกอนะพี่นะ2492กะไหลทองสวยๆเลยพี่ดู โอ้ชัดๆนะหลวงพ่อเสือ ตำหนิมีขีดที่หูซ้ายนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเลยหูในตัวขอบตัด ยัน4 2492สวยๆเลยนี่ นี่มีเส้นขีดเห็นไหมพี่สวยๆเลยนะพี่นะ เก่าๆกันเลยนะหลวงพ่อเสือวัดสามกอแล้วพี่นะ โอ้ตาเปล่าสวยๆเลยพี่ ขอ500 บาทพี่500 บาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเจียมนะหลวงพ่อเจียมวัดอินทาสุการามรุ่นแรก พิมพ์1พระอาทิตย์โนนปี18นี่ พิมพ์1พระอาทิตย์โนนหลวงพ่อเจียมเก่าๆสวยๆเนี่ย เนื้อทองแดงจมูกโด่งๆเส้นหน้าผากคมๆเป็นผมชัดๆขอบตัดคมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะเนี่ย เก่าๆเดิมๆก็เลยนะพี่นะ นี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะในขอบตัดคมๆเลยนะพี่นะหลวงพ่อเจียม วัดอินทาสุการามขอ500 บาทพี่ ต่อมาเป็น เหรียญพระพุทธชินสีวัดบวรนะฮะ2440เก่าๆสวยๆเลยเนื้อทองแดงเป็นรูปใบโพธิ์สวยๆเดิมๆดูฐานดูนั่นนะ หน้าตาคมชัดถูยันยานกันเลยนะนี่ เก่าๆสวยๆเลยดูขอบเลยนะ นี่ เก่าๆเลยพี่ เห็นไหมสวยไหมพี่สวยๆเลยนะครับ เก่าๆสวยๆเลย พระพุทธชินฤาษีครับผม500 บาทพี่500 บาทเนาะ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยปี05ทองแดงกะไหลทองสวยๆหน้าตาคมๆเลยพี่ นี่หลวงพ่อสงฆ์ หน้าตาคมชัดเลยนะขอบตัดคมๆนะฮะทองแดงกะไหลทองหลังยัน5เจ้าฟ้าศาลาลอยปี05โหนี่ตัวนะทองแดงกะไหลทอง สวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะผมขอ500 บาทพอพี่500 บาทนะ ต่อมาเป็นเหรียญเพชรรอบหลวงปู่ทิมนะเหรียญรอบหลวงปู่ทิมวัดลาดไร่ปี18บล็อกแขนหลุมนะพี่นะ เห็นไหมนะแขนหลุมข้อศอกขวาแล้วพี่เห็นไหม เก่าๆสวยๆก็เลยนะนี่ เม็ดผดนะพี่นะ กระไหลทองสวยๆเนี่ยต่อโค้ดที่สังกติปลายสังกติมีตัวทอนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆกันเลย ปี18เก่าๆเดิมๆเลยนะหู ปิ้นๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยขอ500 บาทนะครับต่อมาเป็นหลวงพ่อกรวยวัด โคสิตารามนะหลวงพ่อกรวยโคสิตารามปี21เนื้อทองแดงรุ่นแรกเลยสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆกันเลย เหรียญเก่าๆเดิมๆสวยๆกันเลยนะพี่นะขอบตัดคมๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะปี21อุ้ย เนื้อทองแดงจ้าเลยนี่สวยๆเลยนะ นี่ดูขอบตัดพี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับผมขอ500 บาทครับผม500 บาทต่อมาเป็นเหรียญอาร์ม เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามนะฮะ2460กะไหลทองนี่ เหรียญอาร์ม ดูเส้นขนแมววิ่งนะนี่ หูยันยาเลยนะพี่นะหูยันยาเลยนะ เก่าๆสวยๆก็เลยนะนี่เส้นขนแมววิ่ง นี่ ดู4 กับ 6หางชนกันเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลย เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวราราม2460เก่าๆสวยๆหูในตัว นี่ฮะ ดูด้วยตาเปล่านะพี่นะสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆเลยผมขอ500 บาทพี่500 บาทต่อมาเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญรุ่นแรกนะ ปี01นะกระไหลทอง หลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่นะนี่ โหในตัวสวยๆขอบตัดคมๆเลยนะพี่นะนี่ โหห่วงปิ้นๆกันเลยนะที่ระลึกถวายพระตราหารนะพี่ ดูขอบตัดนะพี่นะ ขอบตัดคมๆไว้นะพี่นะผมขอ500 บาทพี่500 บาทเนาะต่อมาเป็นหลวงพ่อม่วงหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะฮะพิมพ์หน้าแก่2463เนื้อทองแดง สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนเนื้อทองแดงหูเชื่อม เก่าๆสวยๆเลยนะพี่เก่าๆสวยๆกันเลยนะฮะ เก่าๆสวยๆกันเลยเนี่ยพี่ดูนะหลวงพ่อ ม่วงวัดบ้านทวนผมขอ500 บาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อพวงนะหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน2470นะ เก่าๆสวยๆเลยเนื้อทองแดงนะ นี่เก่าๆสวยๆเลย มีเส้นซ้อนด้านล่างอีกนะพี่นะเห็นไหมสองขอบข้างใน ขอบตัดคมๆนะหลังยันใบพัดนะพี่นะนี่ยันใบพัดสวยๆเลยพี่ หลังยันใบพัดสวยๆเลยนะนี่ขอบตัดเนี่ยโหงามโชะเลยนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะหลวงพ่อพวงผมขอ500 บาทต่อมาเป็นหลวงปู่สวงนะฮะ เทวดาเดินดินนะฮะหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาอันนี้รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะฮะ ทองแดงลมดำนะฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่ดู นิ้วมือ เก่าๆนี่ นิ้วเท้าเนี่ยคมๆชัดๆกันเลยนะดูมือนิ้วเท้า ขอบตัดนี่คมๆเลยนะพี่นะ รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินยันห้า นี่ฮะ สวยๆเลยพี่นี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะ นี่ขอบตัดคมๆเลยหลวงปู่สวง เทวดาเดินดินรุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดิน ขอ500 บาทแล้วต่อมาเป็นเหรียญ <coughs> หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะ2493บล็อกแรกนะพี่นะเนื้อทองแดง สวยๆเลยพี่ หลวงพ่อเงินเห็นไหมพี่ชัดๆนะหูคอดๆเลยนะพี่นะ โอ้คอดๆไข่ปลาคมๆหน้าตาคมๆจมูกโด่งๆสวยๆเลยพี่ ดูหูนะฮะ เก่าสวยๆเลยนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเลย หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะผมขอ500 บาทพี่ <coughs> ต่อมาเป็นเสมาหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนะฮะวัดช้างให้ 2,500 นะ พระเศียรโตหู นะฮะหลวงปู่ทวดพระเศียรโตนะดูนะพี่นะเสมาหลวงปู่ทวดพระเศียรโตเหยียบน้ำทะเลจืดกระไหลทองเก่าๆสวยๆปี2000ประมาณ 2,500 ขอบตัดคมๆนะหลังหลวงปู่ทิมชัดๆเลยนะฮะนี่เก่าๆสวยๆกระไหลทองหูในตัวนะพี่ หูในตัวนะดูเส้น คมชัดเลยนะพี่นะขอบตัดคมๆหมดเลยนะพี่นะ ดูนะฮะนี่ ผมขอ500 บาทพอพี่ ต่อมาเป็นเหรียญแรกหลวงพ่อกลวย หลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามหลวงพ่อกลวยวัดโคสิ ตารามหลังยันมงกุฎพระเจ้าปี04หลวงพ่อกลวยนี่เนื้อเกินนะพี่นะ มีเนื้อเกินอยู่ตรง สระโอสระอิ เก่าๆสวยๆเลยนะเนี่ยเนื้อทองฝาบาทหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามดูหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะ หน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลย ดูนะขอบตัดคมๆเลยนะพี่นะนี่ขอบตัดคมๆชัดๆหลังยันมงกุฎพระเจ้าสวยๆกันเลยนะสวยๆกันเลยหูในตัวสวยๆกันเลยพี่ ขอบตัดคมๆหูคดๆนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยหลวงพ่อกลวยผมขอ500 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญปิดตาพังพระการวัดท่าแพนะปิดตาพังพระการวัดท่าแพ2532นะพี่นะทองแดงลมดำนะพี่นะ เก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่ดูนะ ปิดตาพังพระการวัดท่าแพขอบตัดคมๆเลยนะฮะ นี่พระราหู8ตนนะพี่นะพระราหู8ตนเลยนะฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่จมูกโด่งๆหมดเลยนะ จมูกโด่งๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆขอบตัดสวยๆเลยนะพี่นะปิดตาพังพระการนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกัน ต่อมาฮะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะฮะ วัดป่าอุดมสมพรเนื้อทองแดง เก่าๆสวยๆเลยนะนี่ วักงามเอกเลยพี่เลย รุ่นอุดมสมพร เก่าๆสวยๆดูหูดูตา ดูเส้นผมนะคมชัดเลย นี่ขอบตัดคมๆเลยนะขอบตัดดูขอบตัดชัดๆนี่อุดมสมพร สวยๆเก่าๆดูนะ เนื้อทองแดงสวยๆเก่าๆดูขอบตัดนะพี่นะ นี่ดูสวยๆเลยคมๆเลยนะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโลนี่ผมขอ500 บาทพี่ <coughs> ต่อมาเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมเนื้อทองแดงนะพี่นะ วัดอาวุธปี2511หน้าตาคมชัดเลยแล้วคุณแม่บุญเรือน โตบุญเติมนี่ขอบด้านในวิ่งคมชัดเลยนะพี่นะ สวยๆดูแลกระหนกชัด ชื่อคุณแม่คมๆเลยนะ ขอบตัดสวยๆเลยนะพี่นะนี่ หลังยันสวยๆกันเลย หูในตัวเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆกันเลยนะ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ ผมขอ500 บาทพอพี่500 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลังพระนเรศวรนะพี่นะปี15วัดพระศรีนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนี่ กะไหลทองนะทองแดงกะไหลทอง สวยๆเดิมๆเลยนะ ตรงหางช่อช้างจะมีเส้นนะ เส้นขนแมวหน่อยนะพี่นะเห็นไหม สวยๆเลย นี่ขอบตัดนะให้ดูชัดๆ ขอบตัดคมๆเลย ของพระนเรศวรหลังน้ำซีโนทกอยู่นะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเลย เหรียญปี15นะ ชินราชหลังพระนเรศวรขอ500 บาทนะ ต่อมาเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแขนะบล็อกสอชอพิมพ์ชอสั้นนะพี่นะ เนื้อ อัลปาก้า สวยๆเลยหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยดู คมคมเม็ดไข่ปลาคมคมเลยพี่นี่ฮะมีเนื้อ มีเส้นเกินเส้นขนแมวที่รอเรือและขีดขึ้นไปนะฮะ เห็นนะฮะ มีเม็ดจุดอยู่ตรงนี้ด้วยนะนี่ สวยๆเดิมๆนะหอหีบรอลิง ขอบตัดคมๆกันเลยนะพี่นะ ขอบตัดคมๆกันเลยนะพิมพ์ชอสั้นเก่าๆสวยๆเลยนะนี่ มีขีดอยู่นะนี่มีเส้นขนแมวนะ ขีด อยู่ที่ยันนะขอบตัดคมๆเลยนะพี่นะ เหรียญละครังเหรียญละครังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะนี่เนื้ออัปปากา สวยๆเดิมๆแล้วขอ500 บาทพี่ ดูให้ชอบนะพี่นะดูให้ชอบก่อนนะดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจถ้าดูถูกใจตรงไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยที่เบอร์ที่ขึ้นนี่นะ หรือยังดูรูปไม่ชัดก็ทักไลน์มาดูรูปได้ที่เบอร์นี้เช่นกันนะฮะทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะ ไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ วันนี้ร้านเฮงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ